กดติดตามช่อง YouTube ไว้นะคะเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่เราจะนำมารายงานและเราจะตามข่าวให้ถึงที่สุดมารายงานเพื่อนๆเป็นระยะระยะจะไม่ทำให้เพื่อนๆผิดหวัง เนื้อข่าวข้างต้นรายละเอียดข่าวดังต่อไปนี้มาแล้วค่ะเช็คสิทธิ์ด่วนเรื่องจริงและข่าวจริงโครงการเราไม่ทิ้งกันยังดำเนินการเยียวยาต่อกลุ่มที่ตกหล่นและกลุ่มที่ไม่เคยได้รับการเยียวยาจากรัฐบาลฟังวิดีโอข่าวให้จบจะได้รู้วิธีการตรวจสอบเสร็จแล้วเข้าไปเช็คได้เลยค่ะเราไม่ทิ้งกันตรวจสอบสถานะเงินเยียวยายังโอนกลุ่มตกหล่นต่อเนื่อง ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราไม่ทิ้งกันตรวจสอบสถานะเงินเยียวยายังโอนเงินกลุ่มตกหล่นกว่า หนึ่งแสน คนต่อเนื่องส่วนกลุ่มลงทะเบียนไม่สำเร็จรอดำเนินการลุ้นเงิน เอ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท มาตรการช่วยเหลือเงินเยียวยา ห้าพัน บาทต่อเนื่อง สาม เดือนในโครงการเราไม่ทิ้งกันผ่านการลงทะเบียนใน ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม จ่ายเงินให้กับผู้ลงทะเบียนต่อเนื่อง สาม เดือนรวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจนถึงตอนนี้แม้ว่าโครงการจะปิดไปแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมนูในเว็บไซต์ยังเหลือ สอง เมนูให้ทำรายการคือตรวจสอบสถานะและสละสิทธิ หลังจากทางมาตรการได้ดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาต่อเนื่องเดือนละ ห้าพัน บาทตั้งแต่เดือนเมษายนถึงมิถุนายนรวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไปแล้วก่อนหน้านี้แต่ขณะนี้มาตรการเราไม่ทิ้งกันยังคงดำเนินการโอนเงินให้กับผู้ลงทะเบียนที่ผ่านการตรวจสอบสิทธิอยู่ เรื่องนี้ลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักเศรษฐกิจการคลังระบุว่าการดำเนินการโอนเงินยังทำอย่างต่อเนื่องให้แก่ผู้รับสิทธิ การโอนเงินช่วยเหลือผ่านมาตรการเราไม่ทิ้งกัน ห้าพัน บาท สาม เดือนยังไม่สิ้นสุดซึ่งยังเหลืออีก หนึ่งแสน รายที่อยู่ระหว่างการโอนเงินเข้าบัญชี ส่วนกลุ่มของผู้ที่ลงทะเบียนโครงการเราไม่ทิ้งกันไม่สำเร็จจำนวน สามแสนสองพันหนึ่งร้อยหกสิบ คนซึ่งยังไม่เคยได้รับความช่วยเหลือจากโครงการต่างๆของรัฐรวมทั้งไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม อยู่ระหว่างดำเนินการพิจารณากำหนดกลุ่มเป้าหมายและกลไกความช่วยเหลือให้ชัดเจนก่อนส่งให้คณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้เพื่อนำไปสู่มาตรการช่วยเหลือเงินเยียวยาต่อไป อย่างไรก็ตามรายละเอียดจากสำนักเศรษฐกิจการคลังยังระบุถึงการเยียวยากลุ่มตกหล่นมาตรการเราไม่ทิ้งกันทั้ง สามแส สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ รายนั้นจะไม่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือนรวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อคนเหมือนกลุ่มผู้ลงทะเบียน สิบห้าจุดหนึ่ง ล้านคนก่อนหน้านี้เพราะลักษณะและคุณสมบัติที่แตกต่างกันนอกจากนั้นยังมีกลุ่มผู้ร้องเรียนเงินเยียวยาอีก สองจุดสอง ล้านรายผ่านกรมประชาสัมพันธ์ศูนย์ดำรงธรรมในพื้นที่จังหวัดต่างๆและผ่านสาขาธนาคารของรัฐซึ่งอยู่ระหว่างการประมวลผลช่วยเหลือตามความเหมาะสมอยู่หากใครที่ต้องการทราบว่าเงินเยียวยาของตนเองนั้นอยู่ในสถานะไหนสามารถเข้าไปตรวจสอบสถานะจากเราไม่ทิ้งกันได้ที่เมนูตรวจสอบสถานะ วิธีใช้งานเมนูตรวจสอบสถานะนั้นมีขั้นตอนคือ หนึ่ง เข้าไปยังเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม สอง กดเมนูตรวจสอบสถานะหรือคลิกที่นี่ สาม กรอกข้อมูลผู้ลงทะเบียนหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก หมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้ลงทะเบียน และวันเดือนปีเกิด หรือไม่ทราบวันเดือนเกิด สี่ กดตรวจสอบสถานะก็จะทราบผลการดำเนินการว่าในขณะนี้ผู้ลงทะเบียนได้รับสิทธิ หรือขั้นตอนการโอนเงินดำเนินการถึงไหนแล้ว มีปัญหาติดขัดหรือไม่อย่างไร